สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ไอ ดี วี กับ skin ใหม่ของเอ็ดก้า ซึ่งในความรู้สึกเนี่ย น่ารักมากๆเลยอ่ะ น้องน่ารักมากๆเลย ชอบน้องมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะเอาน้องเนี่ย ไปเล่นกันในเกมค่ะ ดูสิคะทุกคน skin สวยขนาดไหน นี่ขนาดเป็น skin เกลือเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมเลยดีกว่าค่ะทุกคน หาห้องได้สักที นานที่เป่งเลย มีใครบ้างอ่ะ เอ็ดก้ามาครับ เอ็มมามาค่ะ สมอนสีมาค่ะ คิดเกตมาครับ อ้าว เอ็ดก้าเหมือนกันเหรอเราอ่ะ เออไม่ใช่ครับ ผมกดผิดครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นแพทครับ อ้าว อีนี่นี่ นึกว่าจะมีฝาแฝดเพิ่มเข้ามาซะอีก อีห่านี่ รีบๆกดเถอะ โอ้ยรอแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ คนมันจัด perk อยู่อ่ะ ขอจัด perk ก่อนแป๊บเดียวได้ไหมล่ะคะ พี่เอ็ดก้าจะรีบไปไหนนะคะ ขอจัด perk ก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมเผลอลบเสียงเกมไปอะสิ ก็เลยแบบว่า ไม่มีเสียง เงียบ เกมเริ่มแล้ว อยู่กันในด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์ ไหน เครื่องไซเฟอร์อยู่ไหน อยู่ข้างหน้าไปเลย ไปเลย ทำไมมันไกลจังวะ ถึงสักทีฮะ ไกลไกลมองดูรอบๆด้วย ว่า hunter อยู่ตรงไหน เดี๋ยวมันโผล่มา ไม่รู้เรื่องอีก โอ๊ย skill check ไม่โดน
คุณเอ็ดก้าครับ เพื่อนโดนตีแล้วครับ ไม่ไปช่วยเหรอครับ
ไม่เอาอ่ะ ปั่นดีกว่า ไม่อยากไปช่วย ไม่อยากไปตายกับเพื่อน ถ้าเพื่อนมันจะตายก็ปล่อยเพื่อนมันตายคนเดียว เราปั่นดีกว่า เจ้าตัวน้อย
คุณเอ็ดก้าแม่งเลวเหมือนกันนะครับเนี่ย ทิ้งเพื่อนให้ลงคอขนาดมาด้วยกัน ชั่วจริงๆ
เอาอีนี่นี่กูอุตส่าห์รับมึงมาเลี้ยงนะ
Nope.
เงียบปากไปเลยอย่ามาปากดี ฉันจะช่วยหรือไม่ช่วยมันก็เรื่องของฉันนะ แกไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอก
Okay.
อยู่เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
นายท่านก็พูดได้นี่ ถ้าเป็นผมนะผมวิ่งเข้าไปช่วยตั้งแต่วีแรกแล้ว
หุบปาก ไป เครื่องอีกเครื่องอยู่ข้างหน้า ฉันมาปั่นค่ะไม่ได้มาช่วยค่ะ เอ็ดก้ามาปั่นครับ จังหวะนี้ปั่นรหัส เอ้ย ถอนรหัสไปได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ้ย ยังไม่ถึงที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีเอ็ดก้ามึงปั่นอย่างเดียวเลยเหรอ มึงไม่ไปช่วยเพื่อนบ้างล่ะ เรื่องของฉัน อืม ไม่น่ากดเจอตี้กับมึงเลย เอ็ดก้า ไม่ได้เรื่อง ปั่นอย่างเดียว ถ้าเพื่อนตายนะ โทษตัวมึงเลย อะไรอ่ะ นี่เอ็ดก้าผิดตลอดเลยใช่ไหมครับเนี่ย เอ็ดก้าทำอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะ อ่ะ ไม่สนใจ no สน no care ค่ะ ปั่นต่อ เอานิ้วจิ้ม จิ๊ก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  โอ้ย ระเบิดอีกอีดอก โอ้โห ถ้าจะเฝ้าขนาดนั้นมึงจูบกันเลยไหมนะ โอ้โห โดนตีไปหนึ่งที เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย ใจจะขาดแล้วเนี่ย
Nope.
ตายห่ากันหมดอะตาเนี้ย เออ เสร็จสักที ไป เครื่องต่อไป เอ็ดก้า มึงไม่คิดจะมาช่วยกูจริงๆอะเหรอ ไม่ช่วย ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมมาปั่น ไม่ได้มาช่วย เอ็ดก้า มึงจำไว้นะ มึงทำอะไรเอาไว้อะ โอ้ย ทำไมต้องมาขู่ผมด้วยล่ะครับเนี่ย ผมทำอะไรผิดอะ ก็มึงไม่ช่วยกูไงเล่า โอ้ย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  โอ้ย มึงก็ยังจะโดนเนาะ เอ้ย หน้าด้านกลับมาปั่นต่อที่เดิม มีอะไรปะ หน้าด้านพอ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ รอดก็รอดคนเดียวแล้ววะ เอ็ดก้าฮิวฉันหน่อยสิอ่ะได้ได้ได้เซาซีจัง เฮ้ยมันมาแล้วน่ะ ไปแล้ว มันมาแล้ว เอ็ดก้า มึงยังฮิวกูไม่เสร็จเลย มึงไปแล้วเหรอ ก็มันมาแล้วว่าเอมม่า อีเอ็ดก้า มึงทิ้งกูอย่างนี้ได้ยังไง อีชั่ว เออ กูเชื่อ เออ กูชั่ว กูยอมรับก็ได้วะ ปั่นต่อ หน้าด้าน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั่นต่อ มีอะไรไหม อ่า ล้มไปละ อีหมอ skill check พลาดอีก โอ้ย ตานี้ไม่มีคนปั่นเลยอ่ะ นี่เอ็ดก้าปั่นอยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย ถามจริงถ้าเกิดเอ็ดก้าไม่ปั่นแล้วผีแห่มาปั่นคะ ถามจริง ตายห่ากันหมดก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ก็พวกมึงไม่ปั่นกันไง มึงดูสภาพพวกกูสิ จะเอาเวลาให้ไหนมาปั่น ก็ต้องวิ่ง กูต้องจู้กับ hunter ต้นเกมเนี่ย กูจะเอาเวลาให้ไหนมาปั่นวะ กูก็ปั่นอยู่คนเดียวนี่ไง พูดแล้วหนึ่ง พูดแล้วมึงยังไม่สำนึกอีกเหรอเนี่ย เอ็มม่า เป็นผู้หญิงหัดอ่อนโยนหน่อยได้ไหมอ่ะ มึงหุบปากไปละเอียดก้า ไม่ช่วยก็หุบปากไป โอเค ผู้หญิงปากร้าย เอ็ดก้ากลัวครับ เงียบก็ได้ จังหวะนี้ปั่นต่อชิวๆ อีเอ็ดก้า กูขอแช่งมึง ขอให้มึงโดนตบในไม่ช้า เอานั่นไง มึงไม่น่าแช่งกูเลย มันมาจริงด้วยนะ อิมม่า อีปากอัปมงคล เอ็มม่า นี่นะมึง อ่าวางรูปไปก่อนหนึ่งที ไปแล้วค่ะ สปินไปค่ะ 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 ปินไป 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 เฮ้ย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  โอ๊ย มึงก็ยังอุตส่าห์โดนนะไอชิบหาย จังหวะนี้ต้องยอมแพ้แล้วค่ะ ยอมแพ้ดีกว่า ตานี้เอ็ดก้ากัดมันจะมาโชว์หล่อซะหน่อยอ่ะ ดันพาเพื่อนตายห่ากันหมดเลย เอาเป็นว่าถ้าโทษโทษอีกคนเล่นแล้วกันนะครับ เอ็ดก้าไม่ผิดครับ เฮ้ยในที่สุดก็จบเกมจนได้นะ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว เอ็ดก้ากลับพูดอะไรซะหน่อย จริงๆแล้วชุดเนี้ย มันเป็นบิกินี่ของคุณแม่ ที่เอ็ดก้าเอามาย้อมสีแล้วก็ตัดชุดใหม่ เท่านั้นแหละครับ